ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่เอกมารอแล้วนะครับณัฐกรพัฒนาชัยกุล
วันนี้
พี่เอกเพิ่งกลับมาจากสนามเลยนะครับ สนาม มังกรฟ้าเมืองเลยสเตเดียมนะครับพี่เอกอยู่ในสายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เอกกันนะครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับเรครับสวัสดีครับทุกท่าน
ครับ พี่เอกวันนี้เกมเป็นไงบ้าง2-1ใช่ไหม
ครับวันนี้เกมเรา ชนะศรีเกษ FC 2-1 ครับ
ครับ รูปเกมพอใจยังครับกับโค้ชในพื้นที่โค้ชอะไรนะโค้ชอะไรนะ
Football ครับ
โค้ชบอล เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ รูปเกมก็ จริงๆแล้วเรารูปเกมเราเกมสไตล์ของโค้ชคนใหม่เนี่ยที่มาทำทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นสไตล์ของแบบ ทำทีมที่เล่นบอลกับพื้นนะฮะ เล่นบอลกับพื้นแล้วก็ไม่ได้มีลูกโยนเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
แล้วก็อาศัยบอลที่แบบ นักเตะที่แต่ละคนเนี่ยที่เรา เอามาเข้ามาในปีนี้เนี่ย ผสมผสานนักเตะท้องถิ่นเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีความกระหาย แล้วก็มีนักเตะรุ่นใหม่ ที่มีพื้นในระดับที่ดีนะฮะเคยติดทีมชาติในเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยต้องการทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วก็ทัศนคติ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยทัศนคติต้องดี เราจึงนำนักเตะมาในปีนี้ก็ทำประกอบกับโค้ชก็มีความทันสมัยในเรื่องของระบบการเล่น
ครับ
นะฮะก็
อืม
ตอนนี้ก็เราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแรกๆก็อาจจะดูติดๆขัดหน่อยคนบางทีอาจจะไม่ค่อยชอบ ว่าเอ๊ะ
<laughs> ครับ
ไม่ค่อยชอบว่าเล่นบอลทำไม เล่นช้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ก็ถ้าให้เวลาโค้ชเขาทำทีมกันแบบนี้ผมก็รู้สึกเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะฮะเขาก็เริ่มทำตามระบบเขามากขึ้นแล้วครับ
อ่า ครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยท้องถิ่นกี่คนพี่สัดส่วนเป็นไงบ้างครับจากท่าเรือด้วย
ครับ ท้องถิ่นประมาณ5คนนะฮะท่าเรือ4คน นะครับเมืองทอง2คน แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นนักเตะที่อยู่ในอีสาน
อ่า
นะฮะส่วนใหญ่
ท่าเรือใครบ้างพี่จำได้ไหม
ท่าเรือก็ชนายุทธเจจือนะครับแล้วก็บาโล
อ่า
แล้วก็ แฟลตนะฮะแต่แฟลตเนี่ยสลาวุธกัลยาณบัณฑิตเนี่ย ก็อยู่เรือ
อ่า
Thaileague นะครับแต่ว่า
ครับ
เราส่งชื่อก็ไม่ทันก็ไปเล่นเลข2ตอนนี้ก็ซ้อมกับทีม ตอนนี้คุมกองหลังอยู่เป็นรุ่นพี่ที่คุมกองหลังน้องๆอยู่
อ๋อ อ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็พัชระ ก็เป็นนักเตะแบบจากเทศสุรินทร์น่ะที่มาดามแป้งเขาเพิ่งเอาเข้ามา
เดี๋ยวผมดูนะพัชระใช่ไหม
พระชัยนรงค์
พัชระชัยนรงค์
ครับ
อืมนี่คือสี่ตัวจากท่าเรือ
ครับว่าสี่ตัวจากท่าเรือก็มาดามแป้งให้ยืมมานะฮะ
ครับ
ก็นอกนั้น
ตารางคะแนนโหเข้าที่เข้าทางแล้วนะ <laughs> ขึ้นอยู่
เริ่มแล้วเริ่ม
ขึ้น อ่า
คือยอมรับว่ามันใหม่จริงๆเที่ยวนี้มันใหม่จริงโค้ชบอลเขาก็ทำงาน ก็ยอมรับว่าเขาก็ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะว่านักเตะใหม่ยกชุดเลยจากปีที่แล้ว
อ่า
นะฮะ
ครับ ก็ถือว่า
ให้เวลาเขา
เป้าหมายก็แน่นอนแหละแชมป์ถูกปะในก่อนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต้องแชมป์อยู่แล้ว
ก็เป้าหมายเราทุกปีอยู่แล้วครับว่าเรายังไงเราต้องเลื่อนชั้นให้ได้เพราะผมโชคไม่ดีมาหลายปี
อ่า ปีนี้ปีที่ห้าป่ะ
นะ ปีนี้ปีที่5แล้วแชมเปี้ยนลีกตลอด
อ่าปีนี้ปีที่ห้านะ ต้องจบแล้วนะพี่
จบนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกงบเราก็ไม่ได้มีเยอะนะเราต้องบอกว่าเราทำทีมแบบ
อ่า
ทีม ที่มันสมดุลน่ะเราไม่ได้ทำทีมแบบเวอร์
อ่า
จนเปลืองอะนะฮะ เราต้องขายเราต้องมีสปอนเซอร์เราต้องขายเสื้อให้ได้
ครับ
เราต้องตั๋วเข้าชมให้ได้อย่างเงี้ย เราต้องเอาตรงนี้มาใส่ค่าเดือนดังนั้นเราผู้บริหารต้องทำงานหนัก นะครับต้องทำงานหนักต้องหาสปอนเซอร์ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ต้องขายเสื้อให้ได้เยอะที่สุดนะครับเราก็โชคดีว่าพื้นฐานในด้านของการตลาดเรื่องของขายเสื้อเนี่ยเราทำได้ดีมาโดยตลอดทุกปี
ครับเท่าไหร่แล้วพี่ปีนี้
ก็เลย เสื้อนะครับ
ใช่
ราคาเหรอฮะ
กี่หมื่นตัวแล้วพี่
อ๋อตอนนี้เราไปหมื่นประมาณเกือบหมื่นตัวแล้วครับที่ขายไป
โอ้โหขายตัวเท่าไหร่ครับ
ขายตัวละเริ่มต้นที่299 บาทครับ
แต่พี่มีคอลเลกชันเยอะถูกไหมที่เห็นเห็นถ่าย
ใช่ สองตัวอย่างที่ผมใส่ก็เป็นเสื้อผู้บริหารนะ
อ่า
ครับ
เอาโชว์โชว์โชว์นิดโชว์นิดโชว์นิดอ่าโชว์นิด
กีฬาโขน
โอ้โหนี่ปีนี้สีสันสวยนะ
เดี๋ยวส่งไปให้เดย์ใส่ตัวหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากพี่ผมเห็นคอลเลกชันที่เขาถ่ายที่มี10กว่าคนถ่ายอ่ะใช่ไหมที่มาถ่ายถ่ายรูปกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ปีนี้ไอมาเน่สนับสนุนด้วย
อ่า
ก็เราตั้งใจก็เพราะว่าถ้าเราไม่มีเสื้อเนี่ยเราก็คงไม่มีเงินเดือนจ่ายนักเตะนะฮะ อาศัย
ครับ
เราไม่ได้ทำทีมเพื่อที่จะเอาเงินอะไรมาทำทีมแต่เราเอาเงินจากการทำตลาดเนี่ยมาทำทีมแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการเอาเงินจากกระเป๋าใครมาย้ายมาสู่ทีมไม่ใช่ นะฮะ
ครับ
จริงก็หวังว่าปีนี้จะทำได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าปีนี้มันสู้กันสนุกนะ
ครับ
บอล บอลมีสีสันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ทีมของภาคอีสานเนี่ย สนุกขึ้นเยอะแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากอย่างอุบลเงี้ยก็ทำทีมก็น่าจะใช้เงินไม่ต่างจากเมืองเลยนะครับก็น่ากลัวแต่วันนี้อุบลนี่ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
อุบลเสมอยโสนี่เป็นใจให้เมืองเลยตลอดนะยโสนี่ช่วยเมืองเลยมาตลอดตั้งแต่ตอนแชมเปี้ยนลีกปีที่แล้วปีก่อนนู่นเลยยโสก็ต้องไปชนะอีกทีมหนึ่งเพื่อให้เมืองเลย ไปเพลย์ออฟได้ต่ออะไรเงี้ย
ครับ
นี่มีต้องบอกว่ามีพระคุณขอบคุณแฟนบอลยโสขอบคุณทีมยโสมาก <laughs> ที่เบรก
อืม
อุบลให้ผม
ครับ อ่ะสุดท้ายพี่สุดท้ายเรื่องสนามมังกรฟ้าเดี๋ยวผมต้องไป live score ต่อ <laughs> มังกรฟ้าเมืองเลยเนี่ยมาได้ไงฮะ
ก็มังกรฟ้าเมืองเลยเขา ก็ต้องบอกว่ามังกรฟ้าเนี่ยเขามีสาขา ทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนจะเข้มแข็งนะครับอันนี้พอจังหวัดเลยเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มแข็งเพราะว่าเป็นตลาดลอตเตอรี่อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็เลยทำให้มังกรฟ้าเมืองเลยเนี่ยเขาก็อยากจะทำแบรนด์ของเขาเองนะครับที่จังหวัดเลยก็เลยเป็นที่มาของมังกรฟ้าเมืองเลยเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าจะทำแบรนด์ให้เมืองเลยเนี่ยมันไปได้เร็วเนี่ยทำยังไงประกอบกับเสื้อเราเนี้ยมันเป็นลอตเตอรี่อะไรด้วยนะครับเนี่ยในเสื้อเนี่ยเป็นลอตเตอรี่นะครับอย่างนั้นก็เขาก็เลยมองเห็นการตลาดมันคลิกกันก็โอเคมันจับมือกับเมืองเลยยูไนเต็ดก็ทำสนามให้ก็ลงทุนเอาเงินมาทำสนามเราก็ทำป้ายสนามเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ ครับ
สนามใหม่ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลาไม่เกิน ประมาณ3สัปดาห์เองก็ได้สนามใหม่ขึ้นมานะครับเราทำสนามเนี่ยไม่เกิน6เดือนนะ6เดือนก็เสร็จ นะครับก็โชคดีก็ถือว่าโชคดีทั้งตัวเราเองก็โชคดีที่ได้มังกรฟ้ามาแล้วมังกรฟ้าก็ จะบอกว่าโชคดีได้เราหรือเปล่าเราอันนี้ผมก็ต้องบอกว่า คือมันก็ติดปากนะฮะมังกรฟ้าเมืองเลยนะฮะมันก็ติดปากแล้วเขาก็มาทำการตลาดได้ดีทุกๆแมตช์อย่างวันนี้ถึงขนาดฝนตกเขาก็ มาทำการตลาดนะฮะในนามของมังกรฟ้าเมืองเลยทุกตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเลย
ครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นการตลาดที่วินวินทั้งคู่นะครับทั้งเมืองเลยและมังกรฟ้า
ครับอันนี้สนามคือที่ดินของพี่เองปะหรือว่าไงฮะ
เป็นที่ดินเช่าครับระยะยาว
อ๋อ ที่ขึ้นไปทางผมดูในแผนที่ขึ้นไปทางเหนือสัก7
แล้วสนาม
กิโลถูกไหม
ใช่ใช่แล้วก็สนามเนี่ยพอเราใช้เสร็จเนี่ยวันรุ่งขึ้น ก็สามารถที่จะมาเช่าต่อ
อ๋อ
คนที่มาเช่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยได้เล่นสนาม Thaileague เงี้ยได้เล่นสนามแบบเนี้ยแต่วันนี้เละทุกเป๊ะเลยนะ
ครับ
เละ
<laughs> ใช่ฝนตกก็ต้องจำกัดเลยแหละนะครับ
มันสู้ ทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันก็อมน้ำอ่ะนะสนามก็ไปไม่ไหว
อืม
แต่ก็โชคดีที่วันนี้ คือฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยวันนี้ผมภูมิใจมากนะต้องบอกว่าผมภูมิใจในลูกทีมผมทุกคนว่า
ครับ
มันรู้สึกมันมีความแตกต่างจากปีที่แล้วในเรื่องของความกระหาย แล้วก็
ครับ
มี2เรื่องเลย1ความกระหายว่าจะต้องชนะนะฮะผมรู้สึกว่าเขากระหายอย่างแมตช์ที่แล้วเนี่ยเราชนะนาทีที่94อย่างเงี้ยแล้วก็แมตช์นี้เราทุกคนแบบมุ่งหน้าแบบ คือไม่กลัวน้ำอ่ะฮะสู้เต็มที่นะฮะขนาดบอลเราไม่ใช่บอลน้ำอันที่สองคือเรื่องของทัศนคติเด็กทุกคนเนี่ย27คนของเราเนี่ย ทัศนคติทุกคนดีหมดเลยนะครับไม่มีใครมองด้านลบแล้วก็ทุกคนพร้อมสู้ทุกคนพร้อมลำบากไปด้วยกันตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับแล้วผมเจอปัญหาเรื่องนี้มาตลอดนะปีนี้หวังว่าจะเอา2คีย์ตรงนี้แหละก็คือความกระหายในชนะแล้วก็ทัศนคติของทุกคนในทีมเนี่ยจะเป็นตัวที่จะเอาแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นให้ได้
ครับ ครับสุดท้ายพี่แฟนบอลถามมาว่ามี เลขสองมีต่างชาติครบไหมครับสามคนตอนนี้มีสองถูกไหม
ได้มี2ฮะครบแน่นอนครบแน่นอน ยังไงแชมเปี้ยนลีกเราประสบการณ์เราเยอะเรารู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง
ครับ
นะฮะเราผมจัดเต็มแน่นะฮะ
ครับ
บอกได้เลยครับ
โอเคครับพี่ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงเราคุยกันแบบนี้เรื่อยๆนะขออนุญาตไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่เอก
สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ